โอเค
เฮ้ยบนหัวมันเลยมันวิ่งอยู่วิ่งวิ่งอยู่
พี่เอกเขาอยู่ไหน
เนี่ยใต้ตีนลง
There's an enemy
อ่ะหนูหล่น
ก็แตกหนึ่งตัวนู้น แล้วไอ้ตัวอยู่ในบ้านเรา
ยิงฟรี
เฮ้ย ตัวนั้นเขา เอฟ เคนี่
เอเคดี
But I know the perfect upgrade
แล้วคนอยู่ใน คนอยู่ในบ้านเราเหรอ
โอ้ยนี่
ล้มล้มล้ม
เจ็บ นะครับ
ตรงนี้หนึ่งพัน
Enemy kill.
โอ้ย มีอีกตัวหนึ่งเป็นฟิว แล้วเขาเผาตัวเองเขามันติดใส่ตัวเองวะ แล้วไอ้นี่ใครก็ไม่รู้นี่ ตาย
อะไรเนี่ย
เขาเหยียบไฟตัวเองทำไม
แสดงแสดงว่าฟิวคืออีกคนนึงเหรอที่หนึ่ง
กดผิดกดผิดไม่มีอะไร
คนข้างหลัง
เมื่อกี้เมื่อกี้คือยิง ยิงไม่โดนเลยนะ แต่ว่าเขาตายได้ไง มี
ใครปาระเบิด
ลายทองตรงนี้
พี่ปัง
Recharging my shields.
มันใจเย็น
One sec.
แต่เพิ่งตื่นตระหนกกันไปนะครับ
โอ้ยเห็นแต่ เห็นแต่แขนซ้ายอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โยนระเบิดไปไม่ถึง
แขนซ้าย
Care package coming down.
โดน
อุ้ยเกือบเกือบแตกก่อฟ้า มันบิน
หลังเสา ก็แตกสองคนหลังนั่น
สแนปที่ไหนล่ะคุณพี่
หน้าคนจูดี้คนหนึ่ง ลมปะเนี่ย เออล้ม
ไม่นะ มีคนเหรอตรงนั้น
ไม่มีพี่ล้มวง
มีคิวไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
คิวมีแต่เนี่ย
อ๋อมีเลือดอยู่
อ๋อมีมีมีอันนึงมีอันนึงหนูหยิบมาละ
อ่าเลกาโตะที่มี
แบ็คแพค
Level four. You're only as good as your gear. And skill.
เลกาโตะจ้า
มีแบก
มีแบกจะพังแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออแล้วมีคนยิง
มีมี
โอเค
เอาใหม่
มีงาน
เอาใหม่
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 แล้วเขายิงว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ เออ
แล้วเป็นฐานป่ะเนี่ย
เออแล้วเขาลุมลุมด้วยนะทันปะเนี่ยทัน
Ring closes at forty-five.
อุ้ย
มาแน่มาแน่
โอเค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 
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาแล้วใครเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ลงบ้านนี้นะ
ได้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 ทันปะวะ
Amping shields.
โอเค
I'm healing up.
วัดตาเห็นเขาชื่อมันชื่อตัวอะไรนะแกใส่แว่นอ่ะ
เห็น หนึ่งท่านอะ
Recharging my shield. Don't worry about me.
เอ่อบาลิสติกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้มีสามแล้วเขาวิ่งไปนู่นวิ่งออกขวา
เราออกทางนี้กัน เออ สวย
ซิปไลน์แล้ว damage ที่จะนำไปก่อนระวังเจอนี่เขามีแรมให้
Taking shots here.
แตกหนึ่ง
คอนดูอิตคอนดูอิตโลหนึ่ง
Broke their shields. Amping shields.
นี่จ้าพี่โค้ด
ล้มล้มล้มคอนรอรอรอตาย
นะฮะ
สวยครับ
เอมีอันนี้ด้วย <laughs>
แล้วเขา drop แล้วเขาจะขึ้นมาเอานี่ไง
Another squad is here.
โอ้ย
Look alive.
โปรเจกต์เติมแป๊บ
โอ้โอ้ทางนู้นก็
What the heck อันนั้นอีกตีหนึ่งนะ
สองทางเหรอ
ใช่เล่นตรงนี้ได้นะ
Firing.
เนี่ยตรงนี้แอบได้
แค่แค่แค่ตรงนี้
อุ้ย
Taking shots here.
ขวายิง
ขวาขวาน้องแพงขวาคนเดียวน่ะไอหมอนั่นน่ะ
Recharging shields. Don't worry about me.
จะบอกแค่ว่ามันน่ายิงมาก
พี่นอบยังไม่ส่งมาเลย
ที่ว่าพี่จะเอาไอ้หมอนั่นโอ้ย
โอ้อุ้ยมันมาใกล้
ใช่ละ
โดดไปแล้ว
Taking shots here.
โอ้ยหนูมีชุบทอง
น้องพาไปชุบทอง
ใช่
ลืม
Grenade, look out!
ไอตี้นั้นมันน่ารำคาญ
โอ้ย
ใช่อุ้ย
เขาอยู่ไหนอะได้ยินเสียง
Recharging my shields.
อยู่บ้านบ้านล่างครับ
ข้างล่าง
ใช่ใช่บ้านล่างนี้
แล้วทำไมต้องลุมเราด้วย
มีวัดสันมีไลฟ์ไลน์
ไม่หนู
เพราะมุมเราเปิดยังไงล่ะ
ก็เอาเลย
นี่เราเขาปีนขึ้นมาเอาเป็ดวัด
หลายๆนี่พยายามหลายรอบแล้วนะ
ได้
Taking shots here.
ก๊อฟมาเอาอะไรอ่ะ
เราต้องหาบ้านเล่นแฮะ
กอแตก
วงหน้าเราไม่ได้อยู่ในวง
บาลิสติก ไอหมอนี่
เล่นตรงนี้ได้ มุมมุมปิดอยู่ใช่
โอเค โอเคได้
Recharging my shield. Don't worry about me.
แล้วตี้อื่นล่ะ
เอ่อมีตี้บ้าน
Reloading.
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมีบ้านหนึ่ง
มีตัวล่าง อ่ะ
Enemy here.
อุ้ยเจ็บจัง
มีโล่ โล่พัง
Deploying me knuckle cluster.
อื้อหือโดนดูดอะ ไม่ดูดหรอกน้อง
อือหืออือหือ
พอแล้วเดี๋ยว
Deploying me knuckle cluster.
เธอไม้หมดอายุแหละ
ถึงไม่หมดอายุ
เอ้ย เอ้า ข้างในมีวัตสัน
ใช่ข้างในมีวัดสัน
โอ้ว้าวว้าวเจ็บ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 
บังกะลอนั่นคนเดียวปะเนี่ย มันมีเศษคนหนึ่งอ่ะ
Giving my shields a recharge.
ที่แบบคนเดียวตายเลย เฮ้ยแล้วตี้นะเขาขยับ
มัน มันขยับมาทาง
คน
ซ้ายแล้ว
Serving him a
อย่าบังน้อง
Buffalo.
โลโลคนหนึ่งโลคนหนึ่ง
Enemy shield broken.
สวย
เฮ้ยล้มหนึ่งเหรอ
ไปเลยไหม
Deploying jammers.
อุ้ยไม่
Reloading.
หนูอันติไปแล้ว
แล้วแล้วแล้วไลฟ์ไลน์ มันคนละตี้ไม่ใช่เหรอนะมึงเข้าไปทำไมเนี่ย
Enemy shield. Firing frag.
นะครับ นะครับ
อ้าว
มาเปลี่ยนโปรได้
Amping your shields. Rival right here. All right, another squad is here. Look alive.
ไอ้หมอนั่นคนละตี้หรือเปล่า
เฮ้ย ลาล่าครบ
Enemy here. Stand back, knuckle cluster's firing.
อ๋อ อยู่ข้าง ล่างใต้พื้น
Rings close, forty-five seconds on the clock.
มีอีวาทองนะ
Stand back, knuckle cluster's firing.
แต่
Reload.
อุ้ยหนูหล่นหนูทำไงดีอะ
แต่ผมไม่เล่นคอร์ส
หนูขึ้นได้ไหมอะ
Rings near with thirty on the clock.
อ้าว
Let's move.
หายแล้วนะ
Another squad is here. Look alive. Reloading.
พี่บอกได้คำเดียวว่าชิบหาย
ไม่เป็นไรหนูลง
พี่ปาพี่ปาดักให้พี่ปาดักให้
ขึ้นได้
พี่ปาดัก
<laughs>
แต่พี่มาคอร์สจากตรงนี้ให้
หนูอยู่ด้วยได้ไหม
ได้มุมตรง นี้ดีกว่า
Ring close in ten. We're nearly there.
Launching me knuckle cluster.
เขาออกคนหนึ่ง
Don't worry about it.
หมอนั้นเจ็บ
จะล้มจะล้ม
แล้วบังกะลอเขาสโมกให้ทำไมมาคนละตี้ไม่ใช่เหรอ
ที่เดียวกัน
ใช่เหรอ
ล้มแล้วตอนนั้นล้มแล้ว
อุ้ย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 
จะมากระรอจากข้างใน
ไอหมอนั้นไอหมอนั่น
ไอหมอนี่
ตรงบ้านนั้นไปเคเบิลระวังนะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เป็นแม็กกี้
อุ้ย
โอ้ย
อุ๊ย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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะหนูเติมก่อนหนูเติมก่อนหนูตาย
พี่บังให้ โอ้ย
โน
ตรงนี้ชุบได้ไหมเนี่ย
ข้างล่างได้อยู่ข้างล่างได้อยู่
โอ้แล้วระเบิด
No
โอ้ย
เออ
No
เอ็นที
This is what
ขอโทษ
เอ็นที
happens when your unit goes AWOL.
ไม่เป็นไรสวยแล้ว พี่โดนเคเบิลเข้าหัวนะ
จริง นิดเดียวเอง
เลย
ตรงนี้ครับหนึ่งท่าน ข้างบนหนึ่งท่าน
แล้วตายแล้วไฟมันจุกอะไรของมันวะน่ะ
ไม่รู้
<laughs>
แพ็คครับในบ้าน อ่านระเบิดต่อ
เฮ้ย แอปไลน์มันอ๋อมันอยู่ตรงนี้พี่ระวัง มันแอบอยู่
แป๊บนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาวิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละ
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว โอ้โห หนึ่งท่าน
ว้าวเฮ้ย
ว้าวว้าว
ตีอื่น
อุ้ยพี่ใหม่มาเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตูปิดประตู
ชื่อบร ชื่อบร
มาเร็ว
ไปเลย
โอเค just wait นะ
Make me sweat
ไอคนพวกนี้
ปีนไปชั้นสอง
โอ๊ยจ้า จ้า เอ้ย
โอ
ต้องหายิงกันมันๆ
้ โห
มันบูลลี่พี่
ด่วนนี้
เฮ้ย ปิดไหนก่อน
เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องสแกนกันเลยเหรอ แค่นี้ก็ต้องสแกนกันเลยเหรอ หาไม่เจอซะแล้ว
จริง เข้ามาแล้วสินะ
อ่าคนจริงด้วย
Peek at their gear.
มาแล้วเลย
เอาแล้ว
แพ็คหนึ่ง เจ้าบัตรฮาวเกือบตาย เราต้องวิ่งเข้าวงได้นะทุกคน
อยู่ในนี้ในนี้
Amping you up.
ล้มล้มล้ม
Recharging my
ตามหลังหนูมาหนึ่งคนพี่แอนโนนิมุสช่วยด้วย
โอเค ได้พี่มา จูดี้ผมมา
โอ้ย ตก ตรงนี้ <laughs>
หนูไปไม่ได้หนูตายวงแน่นอนถ้าหนูอยู่
หมอชุบตัวเอง หมอชุบตัวเองแล้ว
I'm healing up.
I am repairing my setting up a heat shield.
ไอหมอไม่กลับมาดินะ เขาไม่ชุบตัวเองว่ะคุณจูดี้ ชุบนี่แม่งเลย
เฮ้ยชุบ
อุ้ยวงแรง
แต่
เพื่อน
มากค่ะ
ผมไปชุบเขาเอง
Deploying me knuckle cluster. Knuckle cluster out. Enemy firing. Healing.
นี่เลย
I'll walk it off.
เก่งมาก
Healing.
สู้ชีวิตอยู่
ผมบอก ผมบอกเลย
Tossing out a heat shield. Using a Phoenix kit.
แล้วน้องพา แล้วน้องพา
<laughs>
มารับหน่อยสิ <chuckles>
ผมมีไอ้เราขึ้น zipline ไปหนึ่งต่อก็ได้
ไหน
หนูไม่รอด
ทันไหมคะ
Replicator on its way.
อ่า น้องพาต้องรอดสิ
ทันมะ
หนูไม่รอดอะ อยู่แบบหน้าวงอะ
ผมมีฮิตชิลด้วยคุณจูดี้ไม่เป็นไร
ผมมีอันนึง
I been down.
ผมมีอันนึงครับพี่
คานน้องพารอด
Let's go here.
หน้า วง
One minute and the ring's spitting distance.
I believe you survive that
How do you fellas?
Yeah yeah I can do it I can do it เออ
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เลย ขอบคุณครับ หนูไม่มียาละ
มีพี่มีหกอันเอา
เย
ใช
ไปเลย่
้
อืมนี่เอาไปเลย
ที่แบ่งแบตด้วยเอาไป
<chuckles>
ขอบคุณครับ
นี่
มินิ
Shield battery here.
The ring is near,
อุ้ยเป่าเต็ม ไม่มีเป่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Elise.
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เราสามารถไปนู่นได้ถ้าเขาจะดัก
นอกจากไม่มีเป่าก็คือไม่มีกระสุน
เฮ้ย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 
ถ้าเขาเห็น
โน
เฮ้ยเฮ้ย
เรา เราต้องวิ่งมาทางนี้แล้วล่ะเราน่าจะซิป
ได้เหรอ
ซิปได้เหมือน กันนะเพราะว่ามีซิปลด
Got you amped like a champ.
damage
ได้นะหนูโอ
Care package on its way.
ไปไหม
เคอยู่
Recharging shields.
อะต้องวิ่งล็อกไปเนี่ย
วิ่งก็ได้
ได้ แต่ผมยิงค้ำให้ มาเบย ไอ้คนพวกนี้ดักวงอีกแล้ว
อันยองอันยองพี่เตเต พี่เตเตมา แต่หนูจะไปแล้วอะดิ
พี่เจจุดต่อสักที่
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่เห็นเลยไม่ได้
ตรงตรงปิงเลยครับ
เวทเวท
Reloading.
แต่ว่าเกาะมันมันเพิ่งตีเกาะใหม่
เฟดเฟดนั่นแหละ
Got some crafting to do.
ใกล้มากใกล้ มาก
Another bloody squad's attacking us.
พี่จูดี้ระวัง
Who's got you amped like a champ?
อยู่ตรงนั้น
Recharging my shields.
Opponent, far.
พี่ครับกระสุนมาไม่มีกระสุน
แล้วผมต้องการกระสุนด้วย ไม่ใช่แค่กระสุนหนูไม่มีกระเป๋า
เฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้
Being shot at. Reload. Recharging my shields.
Taking shots here. Reloading.
ระวังเคเบิลเหรอ
ใช
Reloading.
่
พี่เขาจะดาบมา
โอ้โหเจ็บ เจ็บจุกจุกเลย
ที่นี้เขาจะดาบมาใส่เราด้วยอ่ะ
เอา
แย่ละ
แต่ผมค้ำฝั่งนี้ให้ก่อนก็ได้
เราอยู่ในวง มีใครมียาให้กูไหม
โนโนโนอะ
<laughs> ใช้จนหมดแล้วยายายา
ยาอ่ะอ่ะอ่ะ
ใช้ใช้จนหมดตัวแล้ว
I am taking fire,
อุ๊ย
อุ้ยอย่าลุมดีพ่อหนุ่ม
โบเชก
Clown here. Giving my shields a recharge.
เอาโบเชกจากมัน
อุ้ย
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 อุ้ย อุ้ย
มันเข้าปะเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาแค่นี้เองโดนละ
คุณจูดี้ระวังหลังนะผมบอกเลยไอ้คนพวก
ไอ้พวกนี้
ได้
นี้
Every scar tells a story, mate.
มามา
ใช่เขามาแล้วคุณจูดี้ เราต้องวิ่งออก
อย่า
อย่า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 
เออเออตัวปลอม
สวยยิงตัวปลอมสวย
เซโววิดกิกกี
สวยไอ้นี่ตัว ยิงตัวปลอม
พี่พาว่ายังไงน้องดัง เฮ้ย มันย่อหลบ
ต่อฟัก ไม่ไม่ไม่ได้ย่อหลบแล้วไม่เก็บของ
มองไม่เห็น
<laughs>
แถวนี้เหมือนมีคนเลย
ใช่ครับอีกทีหนึ่ง
แต่นี้
อาจารย์ให้การบ้านพูด ten things about me
หน้าคุณจูดี้ตี หนึ่งหน้าผมตีหนึ่ง
ten things about me เหรอ พูดอะไรอ่ะ
Giving my shields a recharge. Only thirty. I need energy ammo.
พูดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวหรือยังไงอ่ะ
คน
ในบ้านเหมือนจะมี
เฮ้ย
ในบ้านของจูดี้เหรอ
อู้
ไม่ใช่แม่งเขาอยู่ฝั่งนี้
<laughs> เคเบอร์ ยิงไม่โดนไม่โดน
พูดอะไรดีที่มันเป็น common หรือไม่ common
แล้วแล้ว แล้วเขาแล้วคุณลุมแล้วแล้วบ้านผม จูดี้
ฮะ
ไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้
อู้
โน
Stand back, knuckle cluster firing. Optics here.
แล้วเราเล่นในบ้านได้
Mid-range.
ขวามืออ่ะมีเจ้าพี่แล้ว
สไนเปลี่ยนเป็นคูณสามไหม <laughs>
Sniper, even eight here.
แนะนำตัวไม่นับ
อยู่ข้างล่าง
ต้องเปลี่ยนปืน
น้ำพันอันยอง
โอ้โห
โอ้
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้
มาเอาอะไรอ่ะ
โห
โอ้โห
แล้วเขาคอมแบบนี้เรากูจะออกไงอะ
โอ้
ต้องค่ะ
ตัวปลอม
ปลอม
Stand back, knuckle cluster firing.
โอ้ย
ก็จะทำอยู่นี้
พี่จูดี้โคตรตึง
อยาอยาอยา อยา
<laughs> เอ็นดีครับ
เก่งมาก
เย้
โอ้ยวันฮิตสองร้อยสิบไปนอน